บทที่ 5 การทำซ้ำ loop loop คือการทำงานไปจนกว่าเงื่อนไขจะไม่เป็นจริง โดยเราสามารถเลือกใช้คำสั่งการทำซ้ำตามความเหมาะสม และแต่ละคำสั่งมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน คำสั่งมีดังนี้ค่ะ 1 while 2 do while 3 for การทำงานของ loop นะคะ 1 while มีจำนวนรอบที่ไม่แน่นอน และมีการตรวจสอบเงื่อนไขก่อนจะดำเนินการ 2 do while มีจำนวนรอบที่ไม่แน่นอน และมีการดำเนินการก่อนแล้ว ตรวจสอบเงื่อนไขทีหลังค่ะ 3 for มีจำนวนรอบที่แน่นอน และมีการดำเนินงานที่เป็นระบบค่ะ ขั้นตอนของ loop นะคะ 1. กำหนดเงื่อนไขการทำซ้ำ 2. ตรวจสอบเงื่อนไขการทำซ้ำค่ะ 3. การเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขการทำซ้ำ ต่อไปนะคะ จะใช้โปรแกรม NetBeans ในการรันคำสั่งค่ะ คำสั่งแรกที่เราจะทำนะคะ คำสั่ง while ค่ะ กำหนดให้ค่า i เท่ากับ 0 เราใช้ while ในการกำหนดขอบเขตนะคะ ให้ i น้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 ค่ะ เราจะสั่งปริ้นค่า i นะคะ โดยมีเงื่อนไข i เท่ากับ i บวก 2 ค่ะ เราจะลองรันโปรแกรมดูนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ 0 2 4 ค่ะ คำสั่งต่อไปนะคะ do while ค่ะ เรากำหนดให้ i เท่ากับ 1 เราจะสั่งพิมพ์ค่า i นะคะ โดยกำหนดเงื่อนไข i เท่ากับ i บวก 3 ค่ะ เราใช้ while ในการกำหนดขอบเขตค่ะ I น้อยกว่าหรือเท่ากับ 27 ค่ะ เราลองรันโปรแกรมดูนะคะ ค่าที่ได้คือ 1 4 7 10 13 16 19 22 25 ค่ะ ต่อไปเราใช้คำสั่ง for นะคะ กำหนดให้ int เท่ากับ 5 ค่ะ ขอบเขตนะคะ i น้อยกว่าหรือเท่ากับ 13 ค่ะ และเงื่อนไขนะคะ i เท่ากับ i บวก 4 ค่ะ เราสั่งปริ้นค่า i นะคะ และเราจะลองรันโปรแกรมค่ะ ค่ะคำตอบที่ได้นะคะ 5 9 13 ค่ะ ขอจบการสอนบทที่ 5 เพียงเท่านี้ค่ะ